แก้มบุ๋มพูดแล้วนางเอกดังสั่งปลดละครลั่นรู้อยู่แก่ใจว่าทำหรือไม่ทำค่ะ จากประเด็นที่คุณแม่ลีสรินยาสิทธาชัยคุณแม่สุดที่รักของดาราสาวแก้มบุ๋มปรียาดาออกมาเล่าเรื่องราววันที่ลูกสาวร่ำไห้เสียใจหนักจนต้องพึ่งหมอจิตแพทย์เพราะถูกปลดละครเหตุจากนางเอกดังไม่ชอบหน้าแน่นอนว่าประเด็นนี้ชาวเน็ตสงสัยสายเผือกทั้งหลายก็เดากันไปต่างๆนานาและหนึ่งในนั้นที่ถูกโยงถึงก็คือนางเอกสาวขวัญอุษามณีค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่พร้อมกับทิ้งท้ายว่ามันเกี่ยวอะไรกับพี่อีกอะไรก็ขวัญเนาะในขณะที่ล่าสุดในไลฟ์ขายของของสาวแก้มบุ๋มก็มาบอกว่าเรารู้ดีอยู่แก่ใจว่าเราทำหรือไม่ทำพูดออกมาได้หน้าอย่างนี้ได้ยังไงว่าเราไม่ได้ทำไม่เป็นไรหรอกค่ะก็ไม่เป็นไรฉันเกิดมาเป็นนางร้ายอยู่ละเรื่องแค่นี้ขี้ปลาติ๋วไหนๆแล้วเราก็รู้สึกเกิดมาเป็นนางร้ายอยู่แล้วค่ะในระหว่างนั้นแม่ลีก็ได้เดินผ่านไลฟ์และพูดขึ้นมาว่าแม่มาทีหลังแต่ดังกว่าหาหมอจิตเวชเพราะเอายาคลายเครียดมากินไม่ได้เป็นบ้าค่ะ